สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินไก่นะคะ ไก่ทอดของเกาหลีค่ะ นี่ ตัวหนังสือใหญ่ๆนี้อ่านว่ายอมทงดักนะคะ ทงดักก็แปลว่าไก่นั่นเองค่ะ ยอมทงดักก็คือไก่ทอดค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนแม่ออนซื้อมาตัวละ หกพันห้าร้อย อ่า หกพันห้าร้อย วอนนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท นี่มาแล้วค่ะ ตัวใหญ่นะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มที่แม่ออนชอบมากเลยค่ะ น้ำจิ้มอันนี้ก็คือคล้ายๆน้ำจิ้มรสชาติมะขามของบ้านเราอะค่ะ มันมีหลายอย่างมากเลย แพ็กเกจน่ารักด้วย แม่ออนอ่าทานแล้วอันนี้น่ารัก อ่าแล้วก็รสชาติใกล้เคียงแล้วถูกปากที่สุดเลยค่ะ อันนี้ นี่ขอตัวไปทานไก่ก่อนนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้นานจนเย็นแล้วค่ะ ต้องไปเวฟก่อน บ๊ายบาย ไปหม่ำก่อนนะคะ ไก่ตัวละ หกพันห้าร้อย แป้ว แต่ว่า หกพันห้าร้อย วอนค่ะ เงินไทยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทประมาณนั้นค่ะ บ๊ายบาย ไปกินกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ